พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ขอทรงช่วยและสำแดงให้เห็น สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายครับเตรียมตัวที่จะใช้เวลานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ในพื้นที่บริเวณที่สามารถไปร่วมสามัคคีธรรม ไปร่วมนมัสการที่คริสตจักรได้เชิญชวนหนุนใจคุณผู้ฟังที่จะไปร่วมนมัสการกันให้ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใด ที่ไม่สะดวกในการที่จะเดินทางเนื่องด้วยปัญหาของการระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงนี้ซึ่งเรารู้และเข้าใจกันเป็นอย่างดี ก็ขอให้ท่านที่จะแสวงหาโอกาสนมัสการพระเจ้าที่บ้านของท่าน ในสถานที่ที่ท่านอยู่ที่สะดวกที่สุดนะครับ จัด แบ่งพื้นที่ไว้เป็นที่พิเศษที่ท่านจะนมัสการพระเจ้านะครับอย่าลืมที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยการนมัสการในวันอาทิตย์ในวันสำคัญที่เราจะยกย่องพระนามของพระองค์และให้วิญญาณจิตของเรา พักสงบอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์นะครับ ทุกสิ่งมันอลหม่านวุ่นวายตลอดสัปดาห์ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านไป อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งที่เรามีโอกาสนั่งลงสงบนิ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ฟังน้ำธรรมคำสอนจากพระคำของพระองค์ นั่นเป็นการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ที่พระบาทของพระองค์ด้วยประการหนึ่ง นอกเหนือจากการปรนนิบัติรับใช้ที่เราส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราทำงานขององค์กรคริสเตียนเราเป็นศิษยาภิบาลเราเป็นผู้นำคริสตจักรเรารับใช้พระเจ้าตลอดเวลาไม่เป็นไรวันอาทิตย์เราไม่ได้นมัสการก็คงจะไม่เป็นไรถือว่าหยวนหยวนกันไปเรานมัสการพระเจ้ารับใช้พระเจ้าไปตลอดเวลาอยู่แล้วคิดอย่างนั้นก็เป็นแบบนั้นแต่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับแค่บอกว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าทำงานตลอดจันทร์ถึงวันศุกร์ในองค์กรคริสเตียนในคริสตจักร ไม่เพียงพอที่จะเอามาเป็นข้ออ้างว่าเรารับใช้พระเจ้าเรานมัสการพระเจ้าไปในตัวแบบนั้นนะครับการนมัสการพระเจ้าเป็นการใช้เวลาส่วนตัวของเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้าสัมพันธภาพที่เราจะได้รับสร้างขึ้นมาด้วยการที่เราให้โอกาสพระเจ้าเข้ามาทำงานในหัวใจของเราจริงๆไม่ใช่กล่าวอ้างอิงไปเรื่อยเปื่อยว่าเรารับใช้พระเจ้าตลอดเวลา พระองค์ทรงรับรู้แล้วนมัสการพระเจ้าไปในตัวก็คงจะเพียงพอแล้วคุณผู้ฟังครับถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยเวลาของเราด้วยทรัพย์ของเราด้วยคำอธิษฐานด้วยบทเพลงสรรเสริญและด้วยการถ่อมใจลงฟังพระคำของพระเจ้านะครับ ส่วนมากผู้รับใช้พระเจ้าก็ดีผู้ที่สอนผู้ที่ทำงานในงานรับใช้ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับบางครั้งเรามีความรู้เรื่องพระวจนะของพระเจ้าเราจบมาสูงเราเข้าใจแทบทุกบททุกตอนเราเป็นคริสเตียนมานานเรารู้อ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์มาตลอดเวลารู้หมดไม่ต้องมาสอน คุณผู้ฟังครับถ้าเป็นแบบนี้จิตใจของเราจะหยิ่งยโสจะทะนงในการที่จะฟังพระคำของพระเจ้าเราก็จะเลือกฟังคนนี้พูดไม่รู้เรื่องเป็นแค่ผู้ปกครองคนนี้ก็ไม่ได้จบอะไรไม่ได้มีอะไรมากมายพูดไร้สาระวุ่นวายปวดหัว ฉันไม่ฟังดีกว่าฉันจะเลือกฟังฉันจะมีนู่นนี่นั่นมีเงื่อนไขมากมาย คุณผู้ฟังครับขอพระเจ้าเมตตาเราการฟังพระคำของพระเจ้าพระเจ้าอาจจะตรัสผ่านเด็กน้อยสักคนหนึ่งซึ่งไม่เคยเรียนพระคัมภีร์เลยซึ่งพูดได้ไม่กี่คำพระเจ้าอาจจะตรัสผ่านเสียงนกเสียงกา ตรัสผ่านก้อนหินก้อนศิลาที่จะยกย่องสรรเสริญพระนามของพระเจ้า ตรัสผ่านคำพูดคำสองคำจากคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเพื่อจะสอนเราก็เป็นได้ดังนั้นเราทุกคนควรที่จะนมัสการพระเจ้า ฟังพระคำของพระเจ้าและปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยวิญญาณจิตของเราเป็นการส่วนตัวเพราะว่าการถวายบูชาถวายนมัสการพระเจ้าเป็นเรื่องส่วนบุคคล ใครทำใครได้เราไม่ทำเราก็ไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่จะต้องสร้างขึ้นด้วยความสัมพันธ์สนิทและความจงรักภักดีและความศรัทธาที่เรามีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับและวันนี้เป็นวันอาทิตย์แน่นอนครับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่ทางรายการจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะครับก็จะยังอยู่ในหนังสือเพลงสดุดีนะครับ พระธรรมสดุดีที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่143นะครับ ซึ่งเรื่องราวของพระธรรมสดุดีในช่วงนี้ที่เราศึกษาร่วมกันก็จะเป็นภาพของการที่กษัตริย์ดาวิด มีชีวิตที่เสี่ยงอยู่ในอันตรายที่ถูกตามล่าถูกจองล้างจองผลาญและท่านแสวงหาการช่วยกู้จากองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านใช้วิธีการนมัสการพระเจ้าด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนและด้วยการยกย่องสรรเสริญพระนามของพระเจ้าทบทวนสิ่งต่างๆสิ่งดีมากมาย ที่พระเจ้าได้ประทานให้ ในชีวิตของท่านแล้วยกย่องสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานวิงวอนขอพระเจ้าช่วยเหลือท่านให้พ้นจากวิกฤตต่างๆนะครับ คุณผู้ฟังครับนอกเหนือจากการที่เราจะอธิษฐานวิงวอนทูลขอความเมตตาการช่วยปกป้องคุ้มครองการปลดปล่อยจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนะครับผมเชื่อว่าการที่เราได้อธิษฐานกับพระเจ้าการที่เราได้ร้องทูลต่อพระเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นเป็นการที่เราได้ระบายสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราความอัดอั้นตันใจความทุกข์หนักใจ ไว้ที่พระเจ้าด้วยนะครับเพราะว่าการที่เรามีโอกาสได้ระบายสิ่งที่ กดดันอยู่ในชีวิตของเราปัญหาต่างๆที่ไม่สามารถที่จะแก้ไข ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ด้วยกำลังของเราออกไปนั้นอย่างน้อยจะช่วยทำให้เรามีกำลังใจที่จะมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังลุกขึ้นมาสู้กับปัญหาได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่าลูกๆเวลาเขามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่ ถูกเพื่อนรังแกถูกรุ่นพี่ทำร้ายรังแกอะไรเนี่ยเวลาเขามาเจอพ่อเจอแม่เขาจะร้องไห้เสียงดังฟูมฟายแล้วก็พูดฟ้องเรื่องนู่นนี่นั่นรายละเอียดมากมายฟังไม่ได้ศัพท์เลยพูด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 ร้องไห้ร้องไห้ขี้มูกโป่งงอแงเสร็จแล้วก็เงียบไป ทั้งๆที่เราก็ยังไม่ได้ไปช่วยแก้ไขอะไรไม่ได้ไปลงโทษหรือไม่ได้ทำอะไรเลยเด็กก็ร้อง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 สุดท้ายก็เงียบไป ผมมองภาพอย่างนี้ว่าการที่เราได้ระบายความทุกข์ใจของเราต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นภาพเดียวกันกับเด็กน้อยที่วิ่งมาหาพ่อแม่เมื่อ พบกับภัยพานพบกับปัญหาเจ็บปวดแล้วร้องไห้ ให้พ่อแม่ได้เห็นให้พ่อแม่ได้ปลอบใจแล้วก็สามารถที่จะมีกำลังแล้วก็ลืมปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีทุกครั้งที่กษัตริย์ดาวิดได้ร้องทุกข์ต่อพระเจ้าได้อธิษฐานต่อพระเจ้าได้คร่ำครวญต่อพระเจ้าในช่วงแรกๆก็จะเป็นการบ่นรำพึงรำพันถึง เส้นทางชีวิตที่ว่าทำไมต้องอเนจอนาถศัตรูมากมายตามรังควานมีการวางแผนวางกับดักคอยที่จะจับย่างเท้าให้ตัวเองให้ดาวิดนั้นต้องล้มลงมีศัตรูคอยที่จะฆ่าคอยที่จะสังหารวันยังค่ำ เวลานอนก็แทบไม่ปลอดภัยร้องไห้ตลอดทั้งคืนเวลาจะเดินทางไปไหนก็เสี่ยงภัยชีวิตอยู่ในเส้นด้ายอยู่ในอันตรายตลอดเวลาคนทุกคนตั้งใจตั้งท่าที่จะโจมตีคนคนเดียว โดยที่ไม่มีทางจะต่อสู้กับเขาได้ความคิดเหล่านี้จะเป็นความคิดที่กษัตริย์ดาวิดได้ระบายได้พูดได้สนทนาได้ยกมาบอกกับพระเจ้าเหมือนกับเด็กน้อยฟ้องพ่อฟ้องแม่ว่าปัญหาที่กำลังเจอนั้นคืออะไรคุณผู้ฟังครับที่เด็กๆกล้าระบายกล้ามาพูดเปิดใจกับพ่อแม่เพราะเด็กๆลูกๆมั่นใจว่าพ่อแม่เท่านั้นที่จะช่วยรับปัญหาและแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้เขาจึงได้ระบายทุกสิ่งทุกอย่างต่อหน้าพ่อแม่ของเขาได้ เช่นเดียวกันครับกษัตริย์ดาวิดได้ระบายความทุกข์ใจให้กับพระเจ้า อย่างน้อยดาวิดเคยมีประสบการณ์ในการช่วยกู้จากพระเจ้าต่อชีวิตของท่านและท่านมั่นใจว่าพระเจ้าที่ท่านร้องทุกข์ต่อนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับดาวิดได้นะครับผมจะนำพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับมาอ่านให้เป็นการเตรียมจิตใจของเราในเรื่องนี้ให้รู้ว่าทำไมดาวิดจึงระบายความทุกข์ใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 62 ตั้งแต่ข้อ 5 เป็นต้นไปนะครับได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้ว่า จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและเป็นความรอดของข้าพเจ้าเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว ความช่วยกู้และเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้า ศิลาอันทรงมหิทธิฤทธิ์และที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระเจ้าตรัสครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้สองครั้งแล้วว่า ฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าและความรักมั่นคงเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสนองมนุษย์ตามการงานของเขา คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่143ครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อที่12ครับ พระธรรมสดุดีบทที่143ข้อ1ถึงข้อ12มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ข้าแต่พระยาเว ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอทรงเงี่ยพระกันสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ตามความซื่อสัตย์ของพระองค์ ขอทรงตอบข้าพระองค์ตามความชอบธรรมของพระองค์ ขออย่าทรงตัดสินผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะไม่มีชีวิตใดชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะศัตรูไล่กวดข้าพระองค์เขาขยี้ชีวิตข้าพระองค์ลงถึงดิน เขาทำให้ข้าพระองค์อยู่ในที่มืดเหมือนคนที่ตายนานแล้ว จิตวิญญาณข้าพระองค์จึงอ่อนระอาอยู่ภายใน และใจข้าพระองค์ก็กลัวลาน ข้าพระองค์ระลึกถึงสมัยเก่า ข้าพระองค์ใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์ตรึกตรองถึงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ชูมือทั้งคู่ไปยังพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์อย่างแผ่นดินที่แห้งผาก ข้าแต่พระยาเว ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ฝ่อไปแล้ว ขออย่าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะเหมือนคนเหล่านั้นที่ลงไปยังหลุมมรณา ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพราะข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงทางที่ควรไป เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ข้าแต่พระยาเว ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากศัตรู ข้าพระองค์ได้ซ่อนตัวอยู่ในพระองค์ ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปตามทางราบเรียบ ข้าแต่พระยาเว ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากความยากลำบากโดยความชอบธรรมของพระองค์ และขอทรงทำลายศัตรูของข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ และขอทรงกำจัดคู่อริทั้งสิ้นของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับตามที่เราทราบกันแล้วนะครับว่ากษัตริย์ดาวิดเขากำลังเผชิญกับวิกฤต ต่อหน้าศัตรูที่พยายามจะทำลายเขา ดังนั้นเขาจึงร้องทูลต่อพระเจ้าของเขา ทั้งนี้เพราะเขาตระหนักดีว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษา และทุกคนสมควรที่จะถูกตัดสินถูกพิพากษาลงโทษ และนอกจากนี้เขายังตระหนักดีถึงพระราชกิจที่ยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อประชาชนของพระองค์ ดังนั้นเขาจึงชูมือออกอธิษฐาน แม้ว่าเราจะเป็นคนผิดคนบาปเหมือนกันทุกคน แต่สิ่งดีกิจการงานที่ดีของพระเจ้า สามารถที่จะทำให้เรามีความมั่นใจไว้วางใจได้ที่เราจะร้องทูลวิงวอนออกมาต่อพระองค์ในช่วงเวลาที่เรากำลังเผชิญกับวิกฤต และหลังจากนั้น กษัตริย์ดาวิดได้มองข้ามวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาไปทันที เขาจะเห็นการท้าทายอื่นๆความยากลำบากที่อาจจะมากขึ้นการต่อสู้ดิ้นรนที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเขาจึงทูลขอพระเจ้า ไม่ใช่เพียงเพื่อการช่วยกู้เขาให้รอดพ้นเท่านั้น แต่ยังขอรับการทรงสอนการเตือนสติและรับการทรงนำด้วย ในขณะที่เรามองไปข้างหน้าในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในอนาคตที่เราจะพบจะเจอนั้น ไม่ว่าอนาคตจะเลวร้ายศัตรูจะเก่งกาจเพียงใด เราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่วิตกกังวลเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมอนาคตให้กับเรา ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ ไม่ว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไรไม่ว่าในอดีตเราได้พบกับอะไรผ่านมา เราสามารถที่จะร้องทูลขอต่อพระเจ้าด้วยความมั่นใจและเต็มไปด้วยสันติสุข ว่าพระเจ้าจะทรงนำเราผ่านพ้นไปได้ในอนาคตอย่างแน่นอน พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์สามารถที่จะช่วยเราในตอนนี้และพระองค์สามารถที่จะสำแดงให้เราเห็นว่าเราควรที่จะดำเนินชีวิตไปข้างหน้าอย่างไรบ้าง ขอบคุณพระเจ้านะครับเรารับรู้ว่าพระเจ้าสามารถช่วยเราและจะทรงนำทางชีวิตของเราในขณะที่เราก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อขอให้เราที่จะไว้วางใจในคำอธิษฐานของเราว่าพระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าจะทรงตอบตามพระประสงค์ของพระองค์เพราะเราเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันวันนี้ในพระธรรมสดุดีภาพชีวิตของกษัตริย์ดาวิดที่ได้ระบายความทุกข์ใจต่อพระเจ้าและวางใจให้พระองค์จัดเตรียมอนาคตให้สำหรับเขา เป็นบทเรียนที่เราจะได้รับกำลังและลุกขึ้นดำเนินชีวิตเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
แม้ว่าคลื่นใหญ่จะสาดมา มีพายุพัดโถมดวงใจ ข้าสงบสุขทุกเวลา แม้คลื่นมาแรงกล้าปานใด พระคริสต์เจ้าทรงเป็นสามอ ซึ่งยึดข้าไว้อย่างปลอดภัย เมื่อเวลาพายุพัดมา ข้าไม่กลัวเพราะมีสามอ แม้ว่าเรือลำน้อยบอบบาง แต่พระคุณพระเจ้ามากมาย พระองค์เป็นสามอ ยึดไว้ปลอดภัย อันตรายซ่อนอยู่เบื้องหน้า มีกระแสน้ำไหลสาดมา บนท้องฟ้าเมฆมืดน่ากลัว มีพายุพัดมารุนแรง แต่ครานั้นข้าไม่ตกใจ เพราะข้าไว้วางใจพระเจ้า เมื่อเวลาพายุพัดมา ง ข้าไม่กลัวเพราะมีสมอ แม้ว่าเรือลำน้อยบอบบาง แต่พระคุณพระเจ้ามากมาย พระองค์เป็นสมอ ยึดไว้ปลอดภัย ความลำบากเกือบท่วมวิญญาณ ความโศกเศร้าเข้ามาเผาผลาญ ผู้หล่อลวงชวนให้หลงทาง มีพายุบังแสงตะวัน พึ่งพระคริสต์ข้าไม่หวั่นไหว เพราะทรงเป็นสมอยึดไว้ เมื่อเวลาพายุพัดมา ข้าไม่กลัวเพราะมีสมอ แม้ว่าเรือลำน้อยบอบบาง แต่พระคุณพระเจ้ามากมาย พระองค์เป็นสมอ ยึดไว้ปลอดภัย